สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Pookสาวเมืองโคราชนะคะ วันนี้จะพาเข้าครัวอีกนะคะ เพื่อนๆนะ วันนี้จะพามาแกงฟักทอง แกงฟักทองใส่เนื้อไก่เนาะ เป็นชิ้นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่เราใช้เป็นอกของไก่นะคะ เป็นอกมันเนาะ นี่ตัวหลักเลยของเราจะมีฟักทองนะคะ เพื่อนๆเนาะ มีฟักทอง เนื้อฟักทองนี่ เนื้อแก่มันอย่างดีนะเนี่ยนะ เราก็ไปล้างทำความสะอาดมาแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ แล้วเราก็ใช้นี่ ตามไปด้วยอกไก่นะ หั่นเป็นชิ้นๆนะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีใบโหระพาค่ะ ใบโหระพา นี่จะเป็นหัวกะทินะคะ หัวกะทินะคะ นี่ก็จะเป็นพริกแกง พริกแกงเราตำแบบหยาบๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ ใช้หยาบๆเนาะ เป็นพริกแกงของ จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้นิดเดียวก็พอ เพราะว่าฟักทองเขาก็มีรสหวานอยู่แล้วเนาะ ฟักทองนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ นี่จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ เพื่อนๆเนาะ นะคะ นี่ก็จะเป็นพริกเนาะ มีพริกแล้วก็มีพริกหั่นซอยนะคะ พริกหั่นเป็นซอยๆนะ เป็นซอยๆ แล้วก็มีใบมะกรูดหั่นซอยนะคะ อันนี้เราเอาไว้ช่วงที่โรยหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยป่ะ เดี๋ยวพาเข้าครัวทำตอนนี้เลยเนาะ ไปค่ะเพื่อนๆ ตาม Pook มาค่ะ นะคะเพื่อนๆ ตะกี้นะ ลืมกดสตาร์ทค่ะเพื่อนๆจ้า <laughs> เปิดแก๊สแล้วก็ลืมเนาะ นะ เลยไม่ได้ดูใช่ไหม แต่อันนี้ก็จะยังไม่ไปถึงไหนค่ะเพื่อนๆเนาะ อันดับแรกเราก็ใส่หัวกะทิลงไปก่อนนะคะ เพื่อนๆเนาะ ใส่หัวกะทิไปก่อนนี่นะ ใส่หัวกะทิแบบนี้นะ ใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเนาะ แล้วเราก็เคี่ยวให้เขาแบบเข้ากัน ให้มีกลิ่นหอมของกะทิขึ้น แล้วก็พริกแกงกับกะทิเข้ากัน ให้เขาเข้ากันได้ดีกันก่อนเนาะ ลืมค่ะเพื่อนๆจ๋า ลืมกดสตาร์ทนะ โอ้ย หันมามองดู อ้าว เอาละ จะเป็นอีกแล้ว <laughs> นะ ก็เคี่ยวมาสักพักหนึ่งอะนะ เพิ่งมองเห็นนะคะ เพื่อนๆว่า เอาตาย ลืม ฉันลืม ฉันลืม ฉันลืมอีกแล้วนะ ลืมอีกแล้วนะคะเนี่ย ลืมอีกแล้วนะคะเนี่ย ประจำเลยค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ นะ เราก็เคี่ยวได้ที่อะเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคี่ยวมาแล้ว เพราะว่าลืมกดสตาร์ทนะคะ หลังจากนี้เราก็จะใส่ไก่นะคะ อันนี้ก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ไก่นะคะ ภาพอาจจะสั่นนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเหมือนเดิมค่ะมือนึงก็จับ กล้องมือนึงก็ นี่แหละค่ะคนกระทะอยู่เนี่ย เพราะว่าขากล้องมันมองเห็นไม่ค่อยชัดอะเนาะมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็เลยต้องใช้มือจับใกล้ๆเนาะเพื่อนๆจ้า อ่ะนะ แล้วก็คลุกเคล้าไก่ เนื้อไก่นะคะกับ เครื่องแกงให้เข้ากันก่อนเนาะให้พอสุกก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราอาจจะเพิ่มไฟสักนิดนึงนะคะเพิ่มไฟนิดเดียวพอ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้เนาะเป็นกะทิเนาะ นะคะ แล้วก็ให้เนื้อไก่เขาเริ่มสุกก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ชิ้นไก่ Pook จะหั่นชิ้น ออกหนาๆหน่อยเนาะ เชิงหนาๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะ แล้วรอให้ไก่เดี๋ยวให้รอชิ้นไก่ของเขาสุกก่อนสัก เอาพอสุกนะคะก็ไม่ได้จนสุกมากเนาะเดี๋ยวมันจะแข็งอ่ะ นะคะ ผัดพอให้เขากลิ่นให้กลิ่นของเขากับกลิ่น ผัดพอให้ เนื้อเนาะเนื้อไก่เนาะกับพริกแกงกับกะทิให้เขาได้เข้ากันก่อนเนาะ นะคะ โอเคแล้วก็พอจะได้ทีละทีนี้อ่ะเราก็จะเติมหัวกะทิอีกรอบนึง นะคะ เติมหัวกะทิลงไปนะคะ แล้วไก่แล้วก็พอสุกเนาะ นะคะเดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งเนาะ ต่อไปเราจะใส่ฟักทองใส่ลงไปเลยค่ะ ไปเลยนะ นี่เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆเนาะ เติมน้ำเปล่าไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจาก ฟักทองก็จะออกอีกด้วยเนาะ นะคะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะๆก็เติมไปนะคะ นะ รอให้เขา สุกก่อนสักแป๊บหนึ่งเนาะ นะ ตอนนี้ฟักทองของเราก็เริ่มที่จะใกล้สุกแล้วเนาะ เราจะมาปรุงก่อนนะคะ เราจะมาใส่น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาไปก่อนเลย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงนัวค่ะเพื่อนๆนะ อันนี้ตามใจชอบนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เด้อผงนัวนะคะ เดี๋ยวจะมีน้ำตาล เราจะใส่น้ำตาลด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่เราใส่น้ำตาลทีหลังเนาะ เดี๋ยวจะเหยาะใส่น้ำตาลสักนิดนึง ไม่ใส่มากค่ะ เพราะว่า ฟักทองของเรามีรสชาติหวานอยู่แล้วเนาะ แต่เราใส่พอให้มีได้กลิ่นนะคะ นี่เราใส่น้ำปลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ใส่น้ำปลาไปก่อนกับซีอิ๊วขาว เพราะว่าเครื่องปรุงของฟักทองไม่มีอะไรมากค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนเนาะ ฟักทองนะคะ เพราะว่า ดูเนื้อก่อนนะ เราก็ต้องดูเนื้อว่าเขาสุกหรือยังนะ ตอนนี้เนื้อยังแข็งๆอยู่เลยนะคะเพื่อนๆนะ รอให้สุกก่อนนะคะ ยังแข็งๆอยู่ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้ฟักทองเขาสุกก่อนนะคะ ฟักทองของเราก็เริ่มจะสุกนะคะเพื่อนๆนะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไป ใส่นิดเดียวค่ะ ไม่ใส่เยอะเนาะ เพราะว่า น้ำตาลจากความหวานจากฟักทอง นะคะ มีอยู่แล้วเนาะ เราใส่นิดเดียวพอนะคะ ฟักทองของเราเริ่มแล้ว เริ่มสุกแล้วนะ เราก็จะใส่กะทิ หัวกะทิ ลงไปเพิ่มนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ใส่เพิ่มไปนิดนึงเนาะ จะได้นัวๆนะคะเพื่อนๆเด้อ นะคะ เติมลงไปเนาะ ถ้าชอบมากก็ใส่มากได้นะคะ เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งนะ รอให้น้ำตาลเขาละลายสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะเติมไปด้วยหางกะทิเนาะ น้ำตาลเราก็เริ่มแล้วโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมหางกะทิลงไปเลยนะคะ ชอบน้ำหางกะทิลงไปนะคะ แล้วก็จะคนต่อนะคะ เราทิ้งสักพักให้เขาเดือดสักพักหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวรอตอนนี้ก็สุกแล้วนะ แต่อาจจะยังมีแข็งๆนิดนึงเนาะ อีกสักพักหนึ่งก็พอดีค่ะเพื่อนๆเนาะ สักพักหนึ่งพอดีสุกพอดี เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่เนาะ ฟักทองเราได้ที่แล้วนะคะฟักทองเราสุกแล้วนี่เนาะ จะเป็นใสๆนะสุกแล้วนะคะนี่ ฟักทองของเราเนาะใช้ช้อนดู ใช้ช้อนบีค่ะ แล้วก็บีง่ายอย่างเงี้ย บีแตกออกง่ายอย่างเงี้ยโอเคสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะโรยด้วยนี่นะคะ โรยด้วยใบมะกรูดเนาะ กรูดโรยลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงพริกโรยลงไปเลยนะคะ ไปเลย ใส่ใบโหระพาลงไป นะ เราก็ นะคะ นะ โคนให้หัวใบให้ใบโหระพาเขาจมลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยปิดแก๊สเนาะ นะคะ อันนี้ฟักทองเรามันโอ้ฟักทองแก่ค่ะเพื่อนๆ เจอฟักทองแก่พอดีอู้ยมันเนี่ยตรงนี้ดู นะคะ เราเอาให้ใบโหระพาของเรานี่จมไปกับน้ำก่อนเนาะถ้ามันไม่จมเดี๋ยวมันจะดำ นะโอเคก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เราปิดแก๊สได้เสร็จแล้วค่ะปิดแก๊สได้เลย